ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຈ້ຳມ້ຳອີກແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງຝັ່ງໄທເນາະ ກໍໃຫ້ບ່າວຈ້ຳມ້ຳ ແລະກໍນ້ອງດວງ ແລະກໍສາວຫຼ້າໃຫຍ່ເປັນສະພານບຸນອີກແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກໍຈະໄດ້ມາຊື້ຝາກະຈາດເນາະ ມາລຸ້ນນຳກັນວ່າເປັນຂອງຜູ້ໃດເນາະ ໂດຍວ່າຊິຊື້ໃຫ້ຜູ້ໃດເນາະ ຫົກແຜ່ນ ແລ້ວກະເຫຼັກຕະປູ 2 ໂລເນາະ ໂດຍໄປລຸ້ນນຳກັນເລີຍເດີ.
ມື້ນີ້ກໍຊິມາຝາກະຈາດເນາະ.
ຕອນນີ້ກໍ
ມັນຍັງໃໝ່ຢູ່ ຈັກໜ້ອຍມັນຖືກແດດໄປ ມັນຖືກແດດໄປຫຼາຍມັນກໍເຫຼືອງເນາະ.
ອໍ ມັນກໍ ມັນ
ເອົາມາໃໝ່ໄດ້ 4-5 ມື້ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ປິດນີ້ມັນຂຽວຢູ່.
ມື້ເອົາມາມື້ຂຽວກວ່ານີ້.
ເພາະມັນຖືກແດດມັນກໍຕາຍສີ.
ເຈົ້າວ່າໄມ້ນ້ອຍໄມ້ໃຫຍ່?
ໄມ້ໃຫຍ່.
ໄມ້ໃຫຍ່. ອັນຊື່ໄມ້ນີ້ເອີ້ນໄມ້ຫຍັງ?
ໄມ້ຫຍັງວະ?
ໄມ້ຫຍັງ? ໄມ້ເຫ້ຍບໍ່ ໄມ້ຫຍັງ?
ເອີ ເຫ້ຍ.
ແມ່ນບໍ່? ໄມ້ນີ້ເພິ່ນກໍຈະເຮັດບັງຄະລາມ.
ບໍ່.
ໄດ້ເດ້.
ເຈົ້າຢາກໄດ້ຕິ? ເຈົ້າຢາກໄດ້ເຈົ້າກໍຊື້ເອົາເອງ.
ປະສົມປູນຂາດໄດ້.
ອ່ະ ກຳມະກອນລະບໍ່ມີ.
ຕອນນີ້ກະເບິ່ງເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນກໍຍັງຄາວຽກຢູ່ເນາະ ຄາລູກຄ້າ ລໍຖ້າຈັກໜ້ອຍເນາະ ເຮົາກໍຊົມເປັນບຸນຫູບຸນຕາໄວ້ກ່ອນເນາະ ເລັກເລີຍ
ບໍ່ຈຳໝ່ຳ ຢາກໄດ້ໄປເຮັດຫຍັງ? ເຮັດເຮືອນໃໝ່ຕິ?
ອັນນີ້ນະ ກໍຈະເອີ້ນເຫຼັກຫຍັງ?
ເຫຼັກ 10 10 ຫວຽດ 10 ລາວ 10 ຫວຽດ.
ເຫຼັກ 10 ເຫຼັກຫວຽດ.
ເຫຼັກ 10
ເອີ
ວຽງຈັນ ເຫຼັກ 10 ວຽງຈັນ.
ເຫຼັກ 10 ວຽງຈັນ. ອັນນີ້ເຫຼັກ 10 ສະຫວັນ.
ເຫຼັກ 10 ຫວຽດ.
ອັນນີ້ເຫຼັກ 10 ວຽງຈັນ.
ເອີ ວຽງຈັນ. ອັນນີ້ກໍວຽງຈັນ.
ມັນໃຫຍ່ແມ່ນບໍ່?
ມັນມີໂຮງງານຜະລິດໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນປະເທດລາວຄືວຽງຈັນ.
ໄປໆ ມາ ເພິ່ນແລ້ວແຫຼະ.
ເອົາແລ້ວ ແລ້ວກໍຖາມເພິ່ນ.
ແມ່ຄ້າເອີຍ.
ເພິ່ນເອົາມາຫຼາຍເນາະ ຊຸດນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເອົາມາດົນແລ້ວ ມັນກໍເລີຍຕາຍສີແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ຕົວນີ້ມັນຊິເປັນໄມ້ໃຫຍ່.
อัน รวมเบิ ดหก รวมทั้งเหล็กตะปู600,000เนาะ อัน ผ้ากระแตะหกแผ่นแผ่นหนึ่ง80,000 480,000เนาะหกแผ่น เหล็กตะปูโลหนึ่ง60เนาะมี2โลกับ120,000
จักแผ่นสะดวง โอ้ 600,000 อ๋อ เหล็กตะปูเด้ ซาวเนาะ อ๋อรวมกันเป็น600,000 เนาะ เนาะอันร้านพ่อเฒ่าศูนย์มาเอาเองเนาะ โดย ตอนนี้ก็
รวมเบิดก็เป็น600,000 อ้าวใช้ โดยเนาะตอนนี้สะดวงก็จับกล้องให้บาจำม่ำอยู่เนาะ มื้อหน้าเพิ่นซื้อมาเขียวเขียวเนาะพี่น้องบัดนี้ได้มาหลายมื้อแล้วเป็นอาทิตย์เลยเนาะสีมันนั่นน่ะแหละเนาะ มันตากแดด หลาย ตอนเพิ่นเอามาใหม่ๆมันก็เขียว <laughs> แต่โดนไปมัน ก็ บ่เขียวเนาะมันเซาเขียว ยังอีกสองกองเนาะเสาลายใหญ่เนาะ กองทางผู้
แม่น มันถือรถเพิ่นได้ จับกองมา แม่น
มาใหม่ๆให้มันยังเขียวแล้วตอน นี้ มันก็หลายวัน ผ่านไป
กันมาใหม่ๆเพิ่นมันก็ยังงามเนาะแต่กันมันดอนหลายมันก็เหลือง แต่ว่าเราขึ้นเนาะเฮาคันเฮาเฮ็ดเรือนเฮาต้องเฮ็ดโครงมันก่อนเฮาจั่งมาซื้อถ้าเอาตัวใหม่ๆมันจั่งงาม ถ้าสมมุติเฮาซื้อไปมันสิขี้ร้ายคือเก่า แม่น ตัวลุ่ม มันด้นแล้วมันก็กลาย สีมันก็ เลยบ่เขียว
โดยมันตากแดดเนาะ แม่น เนาะคือตัวหลุมนี่เนาะมันดนแหละตัวหลุมนี่ มันเลยบ่เขียว ไม้มันห่าวเลยเนาะ
แม่น
น้ำน้องก็ตักน้ำเอาเด้อบ่ให้ลงแบบนั้นเด้อบัดน่ะเออบอกเขาเด้อ เออตักน้ำเอาได้ ไม่ใช่ บ่ให้พากันลงแบบนั้น
มีคนลงไปบ่นะ
บ่ให้ไผลงไหน บอกเขาเด้อ
บอก
มีแต่ตักเอาเนาะ
เออ ตักน้ำ เอา บอกเมฆ พร้อมด้วย น้ำมาเข้ามาน้ำบ่ให้ไผลงมีแต่ตัก น้ำเอา
เขาบอกหุ่งบอกยังไงบ่มาเข้าได้นะนะมาเข้า เอาแบบเอาใส่อ่ะ
ยานแต่บักเดียวนั่นแหละอันมันสิแบบมันตักที่
เออ
เออ
บ่ได้เมื่อส่งตลอดเลยว่ากัน
อันผู้ยืนในน้องใหญ่ๆมื้อน่ะค่ะบ่ ลูกผู้ใดแหละ
แม่น
ว่า ลูกบอกว่า
นะ
เพื่อนมันอยู่ในใส่
เล่น หลัก เก่าอ่ะ
ยับลงไปอีกนะฮะ
โอ้แผ่นใหญ่นะพี่น้องเนาะ แผ่นว่าเดี๋ยวนี้อัน
เป็นอันนี้ป่ะ
มันคือต่างเก่าเนาะ
เอายับออกไปรถเพิ่นแน่
หรือว่าเอามัดไม้เด้เป็นนี่แปะเอาหกแผ่นเนาะ
ได้บ่เจ้าแก่ได้บ่เลย
เดี๋ยวมันบ่ปิวอะเนาะ
ที่เขาเสือกหัดเอา
เนาะ
เคยแก่อยู่บ่พากระแต เนี่ย
ยับล้อพี่นั่นนะเฮ้ย
ยับฉันเร่งไปอีก
อับกับฮักมันบ่ฮักเนาะฮักเนาะ
มันลายแผ่นก่อนนะมันนอนลงก่อน
บ่ได้หลายแผ่นกันนะเจ้า
เอาสองแผ่นใส่กันก่อน
เอาขึ้นไปในนี้ ได้ ไปในนี้ทำอะไรแล้วทุกเขาไปใน
บ่แม่น เอาขึ้นรถก่อนซ่อนทีละ แผ่น
เขาแม่เขาแม่ ลองบอกดูว่าฮุกเขามันห่วงเลย เออ เออ แม่บอก ค่อยๆได้เออเอาซุปลงนี่เลยนี่ เออเอาลงในนี่เอาลงในนี่เลย
บ่ลง
เดี๋ยวลงกับพี่เจ้ามันหน่อยแผ่นมันมาได้
เอาลงเทือละสองแผ่นเทือละแผ่น เจ้าจับคนละ
ถ้ามันบ่ได้ก็เฮ็ดสองเที่ยวเอา
บ่
นี่ แบบนี้ มันสบายกว่าเพราะว่า
เที่ยวเดียวก็ได้ ไว้ที่นั่งจังได เออ
บ่มันทางอะ
เอาสาวละอ้วนแล้วแก่มื้อนั้นเราใส่จังใดวะ
เออแบบนี้ก็ได้ ใส่มันรู้แล้วหกแผ่น ได้
ได้บ่เลย มีแต่ไม้ ใหญ่ ไม้น้อยบ่มีเนาะ หาซันเล้งเพิ่นมาแก่ให้เนาะ
เพราะว่าล่อ
เอาไป
มื้อนี้กรรมกรผู้ชายเพิ่นบ่มี
แต่ว่าอยากให้ค่าน้ำมันเพิ่นแหน่จัก20,000 น้ำใจ
โดย พอได้เพิ่นได้กินน้ำกินในเนาะ หรือว่าใส่น้ำมันรถ
โอ้ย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  พัดเยอะอีเมล แล้วมันสิถีบด้วย แล้วมันฮักไหน ความเราเล่นคนก็น้อย ออนไลน์ บิด เขาเลยบินยังไง อยู่ลงทางกัน
ขึ้นเหยียบให้กลางเลย
อะไรครับ
ลดราคาให้เด้อ
ดันเข้ามาเจ้ากะ
มาซื้อมื้อหน้าบอกแล้วลดราคาให้วะเอาขึ้นเอง
จากมันดอนคือ อ่า
ให้อีกแผ่นหนึ่งบ่
อ่า
เดี๋ยวนี้อันนี้น้อยกว่าเก่าเนาะตะกี้เนาะใหญ่กว่านี้เนาะเพิ่นเฮ็ด
มันหนักขึ้นได้ ก็คนมาไม่ทักเอาเนาะ จะมันปิวออกมา
ตอนนี้ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่าวจ้ำม้ำก็เป็นคนขึ้นนั่ง ນັ່ງລົງດີໆ ບໍ່ເກະກະກັບຜົວນະບໍ? <laughs> ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ເອົາເມືອແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ. ໄປແລ້ວ ຄ່ອຍເມືອ. ມາຮອດເພິ່ນແລ້ວນະມັນເນາະ.
ບໍ່ໃຫ້ປະດິນເດີ ແອ້ມເລີຍເດີ ມາແລ້ວເດີ ເປັນແມ່ປວກມັນຊິກິນ.
ສະບາຍດີເດີໝົດທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ມາແຕ່ໃສອັນນີ້?
ອັນນີ້
ມາແຕ່
ແລ້ວກໍໄປແຍ່ ເພິ່ນກໍໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງ.
ຜູ້ໂຊກດີກໍຄືຄອບຄົວປ້າເພິ່ນເນາະ ກັບລຸງສູນນະ. ໂດຍ ຄອບຄົວຜູ້ໂຊກດີກໍໄດ້ຜ້າກະຈາດມາແອ້ມ ຝົນກໍຊິບໍ່ຮຳ.
ຈັກແຜ່ນນະ?
ອັນນີ້ກໍຫົກແຜ່ນເນາະ ກໍໃຫ້ລາວແອ້ມທາງນັ້ນ ແລ້ວກໍຕົວໝົງນັ່ງຫຼິ້ນແດ່ສອງແຜ່ນ ທາງເຮືອນກໍທາງໃນກໍສີ່ ພໍໄດ້ແອ້ມນະ.
ເພິ່ນກໍໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງ ກໍເລີຍຊ້ອນເພິ່ນມານຳ.
ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງກໍເລີຍ
ແມ່ນ ນຳມານຳກັນເລີຍ.
ໄປເບິ່ງດູໄຂ່ມົດແດງ.
ເອີ ມາເບິ່ງ ອໍ ໄກ່ກິນ. ໂອ້
ເພິ່ນວ່າຊິແບ່ງໃຫ້ບ່າວຈ້ຳມ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ກ້ອຍວ່າ ເອີ ໄດ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆແລ້ວແຕ່ເນາະ ກ້ອຍໄຂ່ມົດແດງແລ້ວຕອນທ່ຽງ. ເອີ ໝາກມ່ວງກະດົກອີ່ຫຼີ.
ເຮົາກໍຢູ່ປ່າ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປແຍ່ ບໍ່ມີເວລາໄປແຍ່.
ໄຂ່ມັນຢາກອັນນັ້ນແຫຼະເດ້ເນາະ ມັນລົງຫຼຸມເລີຍ.
ແມ່ນ ມັນຊິເບິດ.
ມັນຊິໝົດແລ້ວ ລາວໄປແຍ່ຂາຍ.
ສະບາຍດີສາວດວງ.
ສະບາຍດີ ໂດຍ.
ກໍແຊບເດີ ຂວາໃສ່ໄຂ່ເນາະ.
ວ່າໝາກມ່ວງອ່ອງລ່ອງເນາະ. ສາວດວງນີ້ມັກເອີ້ນໝາກມ່ວງໂຕດເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກຊື່.
ຢ່າເອົາໄປຫຼາຍເດີ. ເພິ່ນກໍໃຫ້ລຳມັນ ຊິກໍເມືອລອງສຽບໃສ່ໃນດິນນັ້ນແຫຼະ <laughs> ຈັກໄດ້ບໍ່ໄດ້ກໍລອງເບິ່ງ ບໍ່ລອງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້. ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກໍພໍດີເຕັມເດີ່ນເຮົາແລ້ວເນາະ.
ອັນນີ້ສັງກະສີບໍ່ອັນນີ້?
ອັນ
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ເປັນແຜ່ນອັນ ແຜ່ນຫຍັງ
ເຫຼັກບໍ່ ຫຼືວ່າຢາງ?
ເຫຼັກ. ເພິ່ນກໍໄດ້ເຫຼັກອັນນີ້ມາມຸງ.
ສະດວກກຳລັງຊິວ່າສັງກະສີ ມັນບໍ່ແມ່ນ.
ເຫຼັກເຂົາຕິດໃສ່ກະດານເດ້ ໃສ່ກ່ອງໂຟມນະ.
ໂອ້ ແລ້ວແກະ
ເອົາມາຖິ້ມແລ້ວກໍເກັບເອົາ.
ເອົາໃນໃສ
ພຸ້ນແຫຼະ ໂຮງຮຽນ ມຂ ເຂົາມາຖິ້ມ.
ຖິ້ມໃສ່ໃນຕູ້ຂ້າງຫຼັງ.
ເຂົາເອົາອອກມາຖິ້ມແລ້ວກໍເກັບເອົາ ແລ້ວກໍມາເອົາມາມຸງ.
ພາກະຈາດມາຮອດແລ້ວເນາະ ໂດຍກໍຊິໃຫ້ທາງປ້າເພິ່ນເນາະ ພໍ່ເຖົ້າລຸງສູນີ້ໄປຕັດໄມ້ເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນແມ່ວິ ແມ່ຊີ ແລ້ວກໍທີມງານຝັ່ງໄທທຸກຄົນເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນແມ່
ຂໍຂອບຄຸນເດີແມ່ວິ ແມ່ຊີ ແມ່
ຫຍັບເຂົ້າມາໃກ້ໆໜ່ອຍເນາະ ມັນຊິບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງເນາະ.
ມີຄວາມສຸກເດີ ສະບາຍກາຍສະບາຍໃຈເດີ ຊ່ອຍລູກຊ່ອຍຫຼານນະ ຂໍໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີເມືອໜ້າເມືອໃນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ລູກຫຼານກະໄດ້ອາໄສແມ່ນີ້ແຫຼະ ຊ່ອຍເຫຼືອລູກຫຼານກໍໄດ້ ທຸກຍາກກໍໄດ້. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ. ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກໍຮູ້ສຶກດີໃຈເນາະ.
ດີໃຈແທນເພິ່ນ.
ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນແມ່ວິ ແມ່ຊີ ແລ້ວກໍທີມງານຝັ່ງໄທທຸກຄົນເນາະ ທີ່ໃຫ້ບ່າວຈ້ຳມ້ຳ ແລ້ວກໍນ້ອງດວງ ສາວຫຼ້າໃຫຍ່ເປັນສະພານບຸນໃນຄັ້ງນີ້ ກໍຂໍໃຫ້ແມ່ວິ ແມ່ຊີ ແລ້ວກໍທີມງານຝັ່ງໄທທຸກຄົນເນາະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ຄິດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ທຳມາຄ້າຂາຍອັນໃດກໍຊື້ງ່າຍຂາຍງ່າຍ ເຮັດທຸລະກິດອັນໃດກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນກ້າວໜ້າເນາະ ໂດຍເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຄືເກົ່າ ທຸກຄົນກໍໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນເດີແມ່ເດີ ສາທຸ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍ ສາທິດໃຫ້ເບິ່ງເນາະວ່າເຮົາຊິໃຫ້ລຸງສູນນະບາກຈັກແມັດຈັກແມັດເນາະ.
ມາເບິ່ງເສົາ ເພິ່ນກໍ
ຈາກອັນສ່ວນໄມ້ມາ ຂຶ້ນມາແມັດໜຶ່ງ ເຮົາຈຶ່ງບາກ ກາຍນັ້ນມັນກໍຊິເປັນອັນມັນເລີຍນະ.
ບາກມັນກໍບາກແລ້ວຢູ່ເທິງ.
ແມ່ນ.
ບາກຄືກັນ.
ມັນຊິມີຂໍ້ໜຶ່ງຂໍ້ສອງ ເຮົາຊິໃສ່ບູລອງກໍໄດ້ນະ.
ແຕ່ວ່າລຸງສູນນີ້ ລາວຊິເອົາມາເພີ່ມອີກ ລາວຈັ່ງໄດ້ບາກບາດດຽວເນາະ ເຮົາຈັ່ງໄດ້ເອົາໄປບາດດຽວເລີຍ.
ແລ້ວກໍໃຫ້ເພິ່ນບາກໃຫ້ ເຮົາຈຶ່ງ
ແມ່ນ.
ອອກມາໃຫ້ຫ້າຕົ້ນມື້ນີ້ນະ ລາວຊິໄປແກ່ອອກມາໃຫ້.
ໂອ້ ລາວຕັດແລ້ວ ແລະຊອຍແລ້ວແຫຼະ.
ຊອຍແລ້ວ ແລ້ວ ໂດຍ ລາວຊິແກ່ອອກມາແລ້ວ ລາວຈັ່ງຊິໄປຫາອີກສີ່ຕົ້ນໃໝ່ໆ.
ມີແຕ່ແກ່ອອກມາເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ພໍດີເນາະ.
ແລ້ວລາວກໍບາກໃຫ້ເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ໃຫ້ມັນທັນວັນຈັນ.
ແຕ່ວ່າບາກນັ້ນບໍ່ມີບັນຫາເນາະ ໃຫ້ມັນມາຫຼາຍໆກ່ອນ.
ລະອັນມາແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນຈັ່ງບາກໃຫ້ເນາະ ບາດ ເພິ່ນຈັ່ງບາກບາດດຽວ.
ເພິ່ນບາກບາດດຽວໃຫ້.
ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປຂໍເອົາເອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ອັນນັ້ນມັນກໍໂອເຄ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍປີກໄມ້ກໍ
ປີກໄມ້ກໍ ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກັບສາວຫຼ້າໃຫຍ່ກໍຊິເອົາໄປເຮັດໂຕະ.
ຊິໃຫ້ຕັດເຄິ່ງເລີຍໄດ໋ນີ້.
ເຮັດເຄິ່ງ ແມ່ນ ເຮັດເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍ.
ເຮັດສາມບັ້ນກໍໄດ້ນະເນາະ.
2 ແມັດ 2 ແມັດກໍໄດ້ ໂຕະກໍບໍ່ເຮັດໃຫຍ່.
ບໍ່ ເຮັດຊ່ຳຂອງອັນ ຂອງນ້ອງຫັ້ນນະ ຂອງໄກ່ຫັ້ນນະ ເຮັດຊ່ຳນັ້ນພໍດີ.
ກໍ 2 ແມັດ 2 ແມັດ.
ເອີ ແຕ່ເຮົາຊິບໍ່ເຮັດໃຫຍ່ຫຼາຍ ມັນຊິໜັກ.
ກໍສາມ
ແລ້ວກໍໃຫ້ເພິ່ນເອົາອອກມາໃຫ້ພ້ອມ.
ໂອ້ ໂຕນີ້
ยาวก็เฮาก็เฮ็ดเสากลางมัน แม่น งามใด
เสาทางกลางมัน งามได้ละซอย
และเฮากะ มันເປັນຂອງເຮົາເອງ ເຮົາກະຊິເຮັດແນວນີ້ ສາວດວງ ໃຫ້ເຈົ້າກັບແມ່ເຈົ້ານະ ແບບເອົາກະດາດຊາຍນະຖູ ເອີ ຂັດເອົາ ແລ້ວກໍທາສີໃສ່ ມັນກໍງາມ.
ຂັດ ຂັດ ເປັນຫຍັງຄືທາສີ ເປັນຫຍັງຄືທາສີ? ມັນຊິກັນປວກອີກໄດ໋.
ແມ່ນ.
ທາສີແລັກເກີໃສ່
ມັນກໍຊິໄດ້ງາມ ມັນກໍຊິເຫຼື້ອມ.
ອັນນີ້ປວກບໍ່ກິນແນ່ນອນ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍທາໄວ້ຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິເລີ່ມໄປອັນດິນປ້າອຸບົນເພິ່ນຕໍ່ເນາະ ຕອນນີ້ກະ ເອົາ ຂອບໃຈເດີປ້າເດີ ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງບັດນີ້.
ຢູ່ດີມີແຮງໄດ້ ບ່າວໝ່ຳລະ ສາວດວງກໍໄດ້ ແມ່ໃຫຍ່ກໍໄດ້.
ຂອບໃຈຄືກັນ ຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນ ຫາເງິນຫາຄຳກໍໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍໆເນາະ.
ຫາເງິນຫາຄຳກໍໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານໄດ້ ລ່ຳລວຍ.
ມາ ໂອ້ ລືມເອົາເຫຼັກຕະປູລົງໃຫ້ເພິ່ນ ມາແຕ່ວ່າທາງອື່ນ. ເອົາ ກໍ ເອີຍ ເຫຼັກຕະປູກະສອງ.
ມັນຊິລືມເລີຍໆ ຄົນເຮົານະ ອ່ານລືມໄປ. ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ເອົາອັນຂົນຜ້າກະຈາດລົງແລ້ວ ແລ້ວກໍສຸດທ້າຍກໍເອົາຕະປູໃຫ້ປ້າເພິ່ນໄວ້ເນາະ 2 ກິໂລເນາະ. ອັນນີ້ກໍໃຫ້ເພິ່ນຕອກໃສ່ຜ້າກະຈາດເນາະ. ໂດຍ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດນີ້ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນນຳພໍ່ແມ່ FC ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີ່ເບິ່ງຄລິບບ່າວຈ້ຳມ້ຳແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ໂດຍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈ້ຳມ້ຳເຮັດຄລິບໃໝ່ໆອອກມາເນາະ. ຢ່າລືມຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກົດໄລ້ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລະ ກົດກະດິ່ງກະທື່ບຫຼາຍໆເນາະ. ໂດຍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ຄິດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ ທຳມາຄ້າຂາຍຊື້ງ່າຍຂາຍງ່າຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍເຮັດໜ້າທີ່ການງານໃດຂໍຈະເລີນກ້າວໜ້າເນາະ.
ແມ່
ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກະຊິຂໍໂຕລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ.
ແມ່
ໄປເຈີກັນເນາະ ຢູ່ອັນດິນປ້າອຸບົນເນາະ ໄປ
ແມ່ FC ມີຕະໄຄ ມີຕະໄຄຂ່າກໍເອົາມາໃຫ້ບ່າວຈ້ຳມ້ຳແດ່ເດີ.
ຝາກກົດຕິດຕາມອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈ້ຳມ້ຳ ສາວຫຼ້າໃຫຍ່ ແລະ ສາວດວງແດ່ເດີ. ກົດຕິດຕາມກະທື່ບໄລ້ຫຼາຍໆເນາະ. ໂດຍບ່າວຈ້ຳມ້ຳກໍຊິຂໍໂຕລາໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເນາະ ກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.